สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลครับผมวันนี้วันศุกร์นะวันนี้ O jO ชาแนลทำ ข้าวผัดหมูเมนูง่ายๆครับแป๊บเดียวก็สามารถทำรับประทานได้ครับผม ที่สำคัญในกรณีที่ว่า บางบ้านฮะจะเหลือข้าวไว้ใช่ไหม ข้าวเก่าข้าวเย็นเราก็สามารถนำมาทำเป็นข้าวผัดมื้อต่อไปได้ด้วยและที่สำคัญประหยัดตังค์สามารถเอานำมาประยุกต์ มาเป็นข้าวผัดได้ในมื้อต่อไปประหยัดเงิน 1ประหยัดเงิน 2ปลอดภัยจากการเสี่ยงโรคเสี่ยงภัยที่เราจะเดินทางไปพบปะผู้คนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็น ติดโควิดหรือไม่ติดทางที่ดีเราก็ต้อง save ตัวเองและก็ save คนอื่นนะครับผมที่สำคัญเราทำทานอยู่ที่บ้านได้รสชาติที่ถูกใจ ถูกปากของเราเนี่ยส่วนประกอบกันนะว่ามีอะไรมั่งครับผม ไปดูกันเลยครับครับผมส่วนประกอบง่ายๆนะอันนี้จะเป็นข้าวเก่าที่เราเหลือนะครับผมข้าวเย็นนะ เรานำมาประยุกต์ดัดแปลงและประหยัด ตังค์นะครับผมอันนี้จะเป็นต้นหอมผักชี หอมใหญ่มะเขือเทศไข่ไก่เนื้อหมูสันในนะ นี่ครับผงปรุงรสนะ แล้วก็ มา ซอสปรุงรส ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวข้าวมันเค็มเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราใส่ผงปรุงรสน้ำปลาแล้วก็ ซอสอีกอันนี้เป็น ซอสหอยนางรมนะครับผม น้ำตาลเล็กน้อยนะ ที่สำคัญนะครับนี่ขาดไม่ได้เลย ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะครับ เพื่อที่ว่าสีสันจะได้สวยงามจากนั้นก็ทำการคนๆเลยครับ สีสันข้าว ของเราก็น่ารับทานขึ้นใช่ไหมสีสันสวยงามขึ้น ทำให้ข้าวผัดเราดูน่ารับประทานมากขึ้นนะนี่ ง่ายๆครับเมนูนี้ ข้าวผัดหมู ถูกใจทุกคนในครัวเรือน ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กก็ถูกใจเมนูนี้กันนะครับผมเนี่ยเมนูข้าวผัดของเรา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมนะ กระเทียมที่เราตำไว้โขลกไว้นะครับผม
อันดับแรกใส่น้ำมันนะครับ
มาใส่หมูก่อนนะเพราะหมูจะสุกยากกว่าเพื่อน
มีความนุ่มอยู่ในตัวนะ จะไม่มีความแข็งกระด้างนุ่มนวลน่ารับประทาน เราผัดจน เขาสุกระดับนึงนะผัดจนระดับนึงแล้วก็ จากนั้นก็ใส่ไข่ไปครับ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป มะเขือเทศใส่ท้ายเพื่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาสุกง่าย เละแล้วไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่ ตามด้วยข้าวเลยครับผมนี่ใส่ข้าวลงไป ข้าวที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะ ง่ายและสะดวกครับผมไม่ต้องปรุงซ้ำซ้อนมานั่งปรุงใหม่นะเพราะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว ข้าวเก่าเราก็สามารถประยุกต์ทำเป็นอาหารมื้อใหม่ได้ประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดอะไรหลายอย่างเลยครับผม สังเกตนะครับข้าวของเราร่วนซุยเป็นเม็ดนะไม่เละนะข้าวกำลังน่ารับประทานเลย อย่างนี้เขาเรียกว่ากำลังสวยครับผม ถ้าเกิดข้าวเละไปข้าวนิ่มไปมันก็ไม่ดีนะข้าวผัดเรามันก็ไม่น่ารับประทานเนาะ อย่างเงี้ยกำลังน่ารับประทานจากนั้น คลุกเคล้าให้ทั่วจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับทุกคนนี่สีสันน่ารับประทานขึ้นกว่าเก่าเลย ครับเรียกว่า สารอาหารและโภชนาการครบเลยนะครับผมน่ารับประทานด้วยทำง่ายด้วยประหยัดเงินในกระเป๋าท่านอีกมากมายใส่กองเลยทุกคน นี่ครับผมจากนั้นนี่เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคนแค่นี้ครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จาน
นี่ครับผมข้าวผัดหมูของเราน่ารับประทานใช่ไหมครับผมทำง่ายๆครับผมกับ O jO ชาแนล นะครับผมเนี่ย เมนูทำง่ายๆครับผมเนี่ย ง่ายมากเลย น่ารับประทานด้วยนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับผมข้าวผัดหมูของเราทำง่ายๆครับผมไม่ยุ่งยากแล้วก็ประหยัดตังค์และประหยัดเวลาด้วยนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถทำทานได้แล้วนะครับผมนี่ เป็นไงบ้างครับผมทุกคนถูกใจใช่ไหม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม แล้วเราจะ มาทำอะไรวันอาทิตย์โปรดติดตามชมนะครับผมช่วงนี้ก็จะไม่ได้เที่ยวนะก็ยังจะคงย้ำเหมือนเดิมว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวหรือเดินทางไป ที่ไหนนะครับผมก็จะทำอาหารรัวๆนะครับ แต่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย